ค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้พ่อควานกำลังจะพาน้องไปอาบน้ำค่ะ พาน้องกล้วยหอมไปอาบน้ำค่ะ จะไปไหนนะหอม ค่ะดูค่ะ ค่ะสภาพโรงของน้องกล้วยหอมก็จะเป็นสภาพอย่างนี้ค่ะแม่ๆค่ะ จะ ผุพังหมดแล้วค่ะจะล้มแลไม่ล้มแลค่ะ
จะล้มแลไม่ล้มแลครับ ยังรองบประมาณครับผม มาซ่อมแซมอยู่ครับ
ค่ะเดี๋ยวให้ดูข้างบนค่ะ ดูค่ะ <laughs> ดามจนไม่มีที่จะดามแล้วค่ะ ถ้าลมมาแรงๆนี่
ต้องรีบเอาน้องออกเลย
ใช่ค่ะ ต้องรีบ
ติดอะไรครับ
นะคะต้องรีบพาน้องหนีบ่พอ
หนีก่อน
ค่ะเดี๋ยวน้องไปอาบน้ำค่ะ
จับทึกแมงคู่ซะแล้ว
โอ้ อยากอาบน้ำแล้วค่ะ ไปอาบน้ำแล้ว แวะก่อน เดินไม่ทันน้องเลยค่ะ ตอนนี้กล้วยหอมแบบไปเร็วมากเลยค่ะ ใส่อยากจะอาบน้ำไปหา หนุ่มๆบ่นี่ หนุ่มๆหลับกันหมดวะนี่ทำไมเงียบเหงาแท้หนุ่มๆวันนี้ เป็นสาวสำอางบ่ไม่กล้าลงขี้โคลนบ่ลูก
อาบน้ำไม่ต้องขัดตัว
ต้องอาบให้ไวค่ะ กล้วยหอมขี้เกียจอาบน้ำเหรอ
ถอยถอยถอย
เอาตะเลย เลยไปทางนู้นอีกแล้ว มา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 
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
พอดึงต้นกล้วยแล้วนั่น
ถอยแม่
ล้มล้มเพาะนาน โอ้ลากแม่รักแม่รักดึงไม่ไหวแล้ว
ถอยแม่ เฮ้ย
เออแม่ดึงไว้ดึงไว้ ตอนนี้อาบน้ำเสร็จแล้วค่ะ
อาบน้ำไวปันจรวดครับ
จะแวะไปไหนอู้ยทำไมเธอคึกคักอย่างนี้กล้วยหอม แม่รักจะไปไหน โอ้ย <laughs> กว่าจะถึงบ้าน โอ้ย แวะตลอดทางเลยค่ะ หอมแวะตลอดทางกล้วยหอมแวะตลอดทางเลย ข้างหน้านี้จะเป็นอ่างน้ำค่ะเอาไว้ให้น้องเล่น <laughs> พอใจแล้ว กลับบ้านได้
วิ่งผ่านน้ำ
<laughs> โอ้ย อู้สะดุดล้มไปเลย วิ่งผ่านน้ำเอาเนาะหอมเนาะไม่ต้องอาบเยอะหรอก แค่นี้ก็ มาหนุ่มๆลุมแล้วเนาะ นี่พอควานก็จะพาน้องมาพักตรงที่พักช้างตอนกลางคืนค่ะ ตรงนี้ กล้วยหอมกับแม่ก็จะมานอนตรงนี้ค่ะ
มา
นะคะสภาพโรงช้างของ น้องกล้วยหอมกับแม่ละค่ะ แม่สังเกตดูเสาเด้อไม่ตรงเลยค่ะ
นอนกลางคืนไม่ได้ครับ
นอนกลางคืนไม่ได้ค่ะ อันตรายค่ะ ถ้าลมมานี่ กลัวจะ ล้มมาทับน้องค่ะ
มา
เดี๋ยวจะพาให้แม่ดูข้างบนค่ะ นี่ค่ะสภาพ ผุพังหมดแล้วค่ะ พ่อควานบอกว่าโอ้ยถ้าซ่อมก็ไม่ไหวซ่อมแล้วไม่รู้จะซ่อมตรงไหน ไม้ก็ผุไม้ก็พังหมดแล้วค่ะ สังกะสีก็พังหมดแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นไงหอม สบายดี ค่ะเอาไว้เจอกัน คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ